หน้าที่จะทำการแข่งขันนี่รู้สึกว่าหมายมันก็มีประเด็นที่ต้องแบบดราม่ากันพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ก็มันก็เป็นเขาเรียกจิตวิทยาครับ
อือหือ
จิตวิทยาของนักมวยครับ
ก่อนชกกดดันไหม
ไม่ครับ ไม่
เพราะอะไรถึงไม่กดดันเลย
ไม่ครับไม่ได้กดดันนะเพราะว่า จริงๆแล้วเรา ถ้าเราไปมัวแต่กดดันเราก็จะแบบเหมือนกับคิดมากทำให้เราสมองเราไม่ปลอดโปร่งมากกว่า
อือหือจากการที่ว่าพ่ายแพ้มาในไฟล์แรก นะฮะจนมาถึงครั้งเนี้ยก่อนที่ทำการแข่งขันเนี่ยมันทำให้เราแบบเครียดไหม
ไม่นะพี่เพราะว่าจริงๆแล้วเราแพ้ในไฟนั้นมันเราไม่ได้ว่าเราจะแพ้ตลอด เราก็เก็บ เอาข้อที่เราแบบผิดพลาดมาแก้ไข แล้วก็มาทำหน้าที่ของเราให้ดีขึ้นดีกว่า
อือหือ อืมนะทำการบ้านเยอะไหมมวย
นี่เลยครับลูกนี้นะครับ ลูกนี้นะครับ
ลูกนี้เลยนะ
ต้องเปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายครับ
เออ
ตอนนี้ผมกัดซ้ายครับ
นั่นน่ะสินะฮะมันก็เลยดูเอ๊ะมันแปลกไปจากเดิม
ใช่ครับ
นะแล้วคิดหรือเปล่าว่าการชกมันจะจบสิ้นลงเร็วเกินคาด
ก็ไม่ได้กล้าครับก็คือว่าไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะจบเร็วแต่คือถ้ามีจังหวะก็ต้องปิดเกมครับ
อ่าฮะ
แต่คือว่าลูกที่ฟันศอกนั้นไปคือยังไงก็มั่นใจถึง90%ครับว่าไม่ลุกเพราะว่า มันจัดมาก
โชะเดียวรู้เรื่องเลย
ใช่ครับมันน่าจะก้ำกึ่งช่วงจมูกกับปาก
อือหือแล้วเห็นแสดงอากับเรียออกมาค่อนข้างที่จะสะใจมาก
ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าระบายความอัดอั้นทั้งหลายทั้งแหล่ออกมา
ก็ถ้าพูดตามภาษาเราก็คือภาษาแบบกวนๆของเขาอ่ะ กวนส้นอะไรประมาณนี้ครับก็คือเขากวนส้นเรา เราก็ เก็บไว้ดีกว่าไว้ทำงาน
อ่าฮะ นะ
แล้วก็
ตอนนี้ของนนท์กับทางด้านของลาซารี่นี่ จะว่าไปแล้วตอนนี้เจ้ากัน1-1นะ ใช่ไหม
ได้ครับ
ถ้ามีภาคสองให้มันแตกหักกันสักข้างหนึ่ง
มาเลยครับกี่ภาคก็ได้ครับ
ภาคสาม
ได้ครับ
ได้เลยว่างั้น
ไม่เกี่ยงครับไม่เกี่ยงผู้ชกครับขอแค่ในการต่อย
เพราะว่าพี่เชื่อว่าทางลาซารี่เนี่ยมันอยากจะ เอ้ยพลาดได้ไงวะขออีกทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะก็ไฟล์นี้นี่ถือว่าเร็วเกินคาด วางเป้ายังไงบ้างเมื่อได้เข็มขัดเส้นนี้มาแล้ว
ก็ ตอนนี้ก็อยากจะ หลังๆเลยขอไปพักผ่อนก่อนพักร่างกายเราให้เต็มที่ก่อนแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ก็วางเป้าหมายไว้อยากจะ เบี่ยงเบนไปทางคิกบ็อกซิ่งบ้างไปหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากชิงแชมป์อยู่แล้ว
อ่านะ
นนท์ครับนนท์ครับถ้างั้นจะถามถึงเรื่องแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะฮะนั่นคือโจนาธานเดเบลล่า เรามีมุมมองเกี่ยวกับเขายังไงบ้างครับ
ก็ ผมมองว่าโจนาธานเบลบาร่าเนี่ย
ครับ
นักมวยที่รวดเร็ว มีอาวุธที่คมคือหมัดซ้ายเตะซ้าย ก็เป็นนักมวยที่อันตรายคนหนึ่งครับผม
ถ้าพร้อมให้ชิงแบบภายในปีหน้าเนี่ยเป็นไงนนท์พร้อม
ดีใจเลยครับผม
โอ้
<laughs> ดีใจเลยครับ the best the best
the best เลยนะ <laughs> the best เลยกับแผนอื่นอย่างเช่นการขยับน้ำหนักไปต่อยในฟลายเวท
ยังครับยังครับเพราะว่าเรา
130
สรีระเราเล็กด้วยครับแล้วก็ถ้าเราเจอผู้ต่างชาติตัวใหญ่เราก็จะเสียเปรียบเยอะเกินไปครับเราขออยู่ในเวทนี้ก่อนเลย
คือน้ำหนักนี้ยังเป็นน้ำหนักที่นนท์โอเคกับมันอยู่
ก็ยังโอเคอยู่ครับอาจจะใหญ่หน่อยแต่ก็ยังโอเคครับ
อืม ยังคือยังลดได้อีกว่างั้นเถอะ
ก็มันก็ลดได้อีกลดได้อีกอะไรมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็เหนื่อยเพราะว่าการที่เราต่อยในการ ONE Championship ครับมันต้องมีการวัดค่าน้ำระดับน้ำในตัวเราด้วย
ถ้าผมจะ ขอถามย้อนกลับไปในไฟต์ก่อนหน้านี้ที่เราแพ้ให้กับโจเซฟลาซิเลียนะ
ครับ
มันเกิด Impact มันสร้างผลกระทบอะไรกับเราบ้างครับ
ก็หลายอย่างนะพี่เกี่ยวกับ คือต่อยรายการ ONE เนี่ยถ้าเราแพ้เราก็เหมือนกับว่าเราต้องไปสร้างฟอร์มมาใหม่
อือฮึ
อะไรประมาณนั้นครับก็ผู้แพ้ครับไม่มีสิทธิ์พูด
อือฮึ
เราก็ต้องไปทำหน้าที่เรา up ตัวเองให้เราให้ขึ้นมา
นี่แสดงว่าตลอดเวลาระยะเวลา1 ปีหลังจากพ่ายแพ้นี่นนท์ต้องเก็บอะไรได้หลายอย่าง
ใช่ครับก็ เราก็เก็บ คือเรายังประสบการณ์น้อยครับเราต่อยรายการ ONE ครับเราประสบการณ์ยังน้อยอยู่เราจะเจอมวยไทยส่วนใหญ่แล้วเราเจอมวยไทยมากกว่า มีเจอต่างชาติแค่โจเซฟกับอาคามครับ สองคนเองครับ
สุดท้ายนี่ครับ อีกไม่กี่วันละก็จะปีใหม่แล้ว
ครับ
ก็ได้แชมป์ก็คุณก็ได้ของขวัญไปแล้ว
ใช่ครับ
คุณอยากจะพูดอะไรเป็นของขวัญแสดงความยินดีในอีกไม่กี่วันนี้ครับจะเป็นปีใหม่แล้ว
ก็ จริงๆแล้วนะครับในการต่อยไฟต์นี้ของผมครับ ผมไม่ได้มาชิงแชมป์แค่คนเดียวครับ แต่ผมคิดอยู่เสมอว่าผมเนี่ยไฟต์เนี่ยผมต่อยชาวต่างชาติ ผมคิดอยู่เสมอว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ มันเป็นแบบ ธง ผมก้มอยู่บนข้างซ้ายเรา เราเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศครับเรายอมแพ้ไม่ได้แล้วที่สำคัญมันต่อยที่บ้านเกิดเรา เราก็ต้องให้เขารู้จักคำว่ามวยไทย นี่นะครับเข็มขัดเส้นนี้ครับเป็นของขวัญปีใหม่กับแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศ
ในฐานะคนไทยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับผม อ้าว
สุดยอดสุดยอดนนท์โอ้โห
เป๊ะ
หนักไหมเนี่ยมันโอ้โห